บอกเลยว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะได้โอกาสดีๆในเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นยอดเงินยอดอะไรต่างๆ มันจะดีขึ้นนะแต่ถามว่าดีขึ้นถึงขนาดไหนคุณก็ต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเศรษฐกิจเนี่ยขาขึ้น นะขาขึ้นก่ายหน้าผากเนี่ยแหละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ The Magic Code Channel อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ กับที่นี่ครับช่อง The Magic Code ก็พบกันเป็นประจำสำหรับการตรวจดวงรายเดือนนะครับ การพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม ในรอบนี้นะครับเป็นดวงรายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือมีลัคนาราศีพฤษภนะครับก่อนอื่นถ้าท่านเข้ามาแล้วถ้ายังไม่เคยกดติดตาม ท่านก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับ ตรงปุ่มแดงๆในริมด้านซ้ายเออด้านนี้นะครับ <laughs> พูดซ้ายขวาไม่ได้เดี๋ยวคนงงนะครับ ในตรงริมนี้นะครับจะมีคำว่าติดตามอยู่เป็นสีแดงๆท่านก็กดนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมีรูปกระดิ่งขึ้น ท่านก็กดรูปกระดิ่งที่อยู่บนสุดนะครับ เป็นการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะติดตามในเรื่องของตัวเลขนะครับ เลขมงคลวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะครับ เลขมงคลเบอร์มือถือตัวเลขต่างๆ ท่านก็สามารถเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ The Magic Code เช่นเดียวกันนี้แหละครับ และหากท่านต้องการที่ตรวจดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านสามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ที่อยู่ด้านหน้านี้ เพื่อเข้ามาตรวจดวงกันได้ โดยค่าครูนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาท ไปจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ขอสงวนไว้สำหรับท่านที่ต้องการจะตรวจดวงโดยเฉพาะถึงแอดมานะครับ เอาละครับ เข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้ดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภนะครับ ราศีวัวหรือราศีกระทิงนะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนั่นแหละนะครับ ราศีวัวราศีกระทิงธาตุดินผู้ที่อึดถึกทน ทนได้ทุกสถานการณ์นะครับ ถึงแม้ว่า ภายนอกจะดูสดใส ภายนอกจะดูบันเทิง จะดูสุนทรีนะครับ แต่ภายในก็แอบมีความเก็บกดหรือกดดันลึกๆอยู่ในใจเหมือนกันนะ แต่ก็ เดือนนี้นะครับ เมษายนนี้จะเป็นเดือนที่ลัคนาพฤษภยิ้มได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องการงานเนี่ย คุณยังบ้างานอยู่เหมือนเดิมนะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย แต่การบ้างานของคุณนะครับ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการติดขัดนะครับ มันอาจจะมีในสิ่งที่คุณคิดไว้ ยอดที่คุณต้องการที่คุณตั้งเป้าไว้ มันอาจจะไม่ได้แบบว่า ถึงเพดานที่คุณตั้งเป้าไว้นะครับ อาจจะติดอันนู้นนี่อันนิดหน่อยปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้คุณอาจจะไม่พอใจในการงานของคุณในช่วงที่ผ่านมา แต่ในเดือนนี้นะครับ หมอแมนบอกเลยว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะได้โอกาสดีๆในเรื่องการงาน ยอด ต่างๆไม่ว่าจะเป็นยอดเงินยอดอะไรต่างๆมันจะดีขึ้นนะครับมันจะดีขึ้นแต่ถามว่าดีขึ้นถึงขนาดไหนล่ะดีขึ้นแบบปังแบบโอเวอร์เกินที่ผ่านมาไหมคุณก็ต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วยนะครับตอนนี้นะครับเศรษฐกิจเนี่ย ก็คือเป็นขาขึ้น นะขาขึ้นไก่หน้าผากเนี่ยแหละครับนะเพราะฉะนั้นโดนโควิด สิบเก้า เข้าไปอีกนะครับ สภาพการของประเทศเราเนี่ยนะครับของทั่วโลกเนี่ยคุณก็รู้อยู่ว่า ตอนนี้มันเป็นยังไงอ่าหมอแม่นไม่ขอพูดแล้วกันไม่ขอพูดนะครับ แต่คุณก็รู้ดีอยู่ทุกคนรู้ครับว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้น ดวงดีนะดวงดีแต่คุณก็ต้องดูด้วยว่ามันดีระดับไหนนะมันดีแล้วมันให้มันสอดคล้องกับบ้านเมืองด้วยไม่ใช่ว่าบ้านเมืองกำลังอย่างนี้นะครับดวงคุณดีโอ้ยดวงเราต้องดีแบบปี๊ดเลยนะครับพอสุดท้ายดวงมันไม่ได้ดีถึงอย่างที่คุณคิดนะครับคุณก็กลายเป็นว่าแบบโอ้ไหนบอกว่าดีนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวเกิดดราม่าอีกนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ดวงดีนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องการงานนะการงานก่อนอันดับแรกนะครับดาวพุธเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะเจ้าเรือนการเงินนะครับแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะอ่าการเงินเนี่ยคือกระดุมพระปุตตะเนี่ยคืองานใหม่รักใหม่นะครับหรือเงินใหม่ๆนะหรือโชคลาภด้วยนะครับคราวนี้ ก่อนหน้านี้เขาอยู่ในเรือนของพระราหูคู่ศัตรูคู่ศัตรูนะเรือนพระราหูคู่ศัตรูถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับคือในเรื่องการงานในเรื่องการงานเนี่ย มันมีการติดขัดอยู่สำหรับลัคนาราศีพฤษภมีเรื่องให้ต้องแบบแก้ไข ต่อสู้มีปัญหาต้องให้แก้ต้องทำเยอะแต่ว่าคุณแก้ได้เพราะว่า พุธเนี่ยมันเป็นเทวีโชคนะครับในปัญหานั้นจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ เคยได้ยินคำว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไหม อารมณ์นี้เลยสำหรับลัคนาพฤษภนะครับพอวันที่สองเมษายนครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินนะครับโคจรเข้าสู่ตำแหน่งลาภะก็คือโชคลาภหรือลาภผลนะครับลาภผลในเรื่องเรื่องของลาภลอยด้วยในเรื่องของ อาชีพการงานธุรกิจการค้าด้วยเพราะลาภะไม่ใช่แค่โชคลาภอย่างเดียวนะครับมันคือลาภผลของชีวิตนะพอดาวพุธเข้าสู่ภพลาภะเป็นเรือนของพระฤหัสบดีครับนะถือว่าเป็นเรือนของผู้หลักผู้ใหญ่ความมั่นคงวิชาการนะครับใครที่ทำการงานเกี่ยวกับการค้าการสื่อสาร คำพูดนะหรือว่าการติดต่อสื่อสารกับคนนะครับใช้คำพูดเยอะๆจะดีมากเลยนะครับจะดีมากเลยนะว่าถือว่าได้แรงกำลังที่ส่งเสริมกัน แล้วก็ยังทำมุมสัมพันธ์กับดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุเรียกดาวคู่ธาตุน้ำนะพฤษภจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยนะครับในช่วงนี้นะครับเดือนเมษานะเสน่ห์ตรงนี้ถ้าคุณใช้ให้ถูกต้องมันจะเกิดผลดีมากนะครับเช่นใช้ในการงานการติดต่อสื่อสารเจรจากับผู้คนถ้าคุณใช้ในความรัก สำหรับคนโสดไม่ได้ว่าอะไรเลยเอาเต็มที่นะครับ ช่วงนี้พูดจาอะไรคนจะติดตาตรึงใจนะครับคนจะอยากอยู่ใกล้นะพูดแล้วคนอยากฟังนะเรื่องวาทศิลป์เรื่องความนิ่มนวลอ่อนหวานการสื่อสารการแสดงออกของคุณเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะเต็มร้อยเลยให้ให้คะแนนให้เต็มร้อยนะครับแต่ก็ต้องมีข้อแม้นะดวงส่วนตัวคุณก็จะต้องณตอนนี้เนี่ยดาวพุธกับดาวศุกร์ก็จะต้องไม่เสียด้วยนะเออถ้าเกิดเป็นอุตสาหะเป็นกาลกินีอันนี้แทนที่จะพูดแล้วดีนะกลายเป็นพูดแล้วมีเรื่องมีปัญหานะครับอันนี้ก็ต้องดูส่วนตัวด้วย คราวนี้นะครับถ้าคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสเลยนะคุณมีโอกาสเลยเพราะดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะซึ่งแปลว่ารักใหม่ด้วยเพราะเข้าสู่ลาภะเนี่ยรักครั้งใหม่มาแบบปุ๊บปั๊บรับโชคเลยนะอ่าปุ๊บปั๊บรับโชคเลยสะกิดนิดนึงแบบ spark ปึ้งปังนะครับจบเลย <laughs> นะครับจบเลยที่บอกว่าเอ่อมันแล้วแต่คนนะมันแล้วแต่คนนะครับถ้าคุณจะสานต่อเนี่ยมันก็มีโอกาสที่สานต่อได้แต่ที่บอกว่าในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะแบบปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วก็จบเพราะว่าอะไรเพราะดาวคู่ครองของคุณดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่กับดาวเสาร์ เขาอยู่กับดาวเสาร์นะครับมันก็แตกหักหักโค่นอ่ามันก็คือแยกจากกัน <laughs> นะครับเพราะนั้นถ้าคุณชอบเขาจริงๆก็ก็พยายามเก็บรักษาไว้นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะยังไงมันก็ตามดวงนะครับอันนี้คือเรื่องของของคนโสดนะครับส่วนคนมีคู่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าลัคนาพฤษภเนี่ยดาวเจ้าดาวเจ้าเรือนดาวศุกร์โอเคมั่นคงเข้มแข็งและตัวเองนี่มีกำลังแต่แฟนของคุณเนี่ยนะครับคือดาวอังคารเนี่ยเขาไปเจอกับดาวเสาร์นะครับถ้าเกิดโอเคความสัมพันธ์ถ้าคุณใครที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับคือหมิ่นเหม่อยู่แล้วนะมันกระท่อนกระแท่นอยู่แล้วอ่ะมันมันมันเขาเรียกว่าฟางเส้นสุดท้ายอ่ะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสแยกจากกันเหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเกิดคุณมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าอะไรเงี้ยนะคุณควรจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะมันเกิดการกระทบกระทั่งกันได้นะครับในช่วงนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่เองก็พยายามจะช่วยนะครับแต่ว่าอาจจะช่วยได้แบบไม่เต็มที่อ่ะนะครับเพราะดาวผู้ใหญ่ก็เป็นนิดนิดก็คือแบบว่าต่ำต้อยด้อยค่านะนิดก็คือแบบต่ำกว่ามาตรฐานกำลังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ยังพอช่วยได้ยังพอช่วยได้ แล้วแต่ดวงส่วนตัวของคุณนะครับคราวนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่ารักกันดีครับอาจารย์กับภรรยากับสามีรักกันดีไม่มีอะไร ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับระมัดระวังการขูดขีดเฉี่ยวชนหรือว่าภัยต่างๆภัยจากของมีคมภัยจากสัตว์มีเขี้ยวมีงานะครับที่จะเกิดกับแฟนของคุณมีสองอย่างนะครับก็คือคู่ของคุณและญาติผู้ใหญ่ผู้ชายของคุณนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะครับก็โคจรมาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตำแหน่งสุภะเนี่ยหมายถึงคุณพ่อด้วยนะครับเป็นดาวเสาร์นะเจออังคารเข้าไปเพราะนั้นต้องระวังมีสิ่งที่ต้องระวังอยู่ไม่ใช่ว่าดวงจะดีแบบดีแบบทุกอย่างไม่ใช่ นะครับดวงของเรามีตั้งหลายเรื่องนะไม่ใช่ว่าดูเรื่องเดียวนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะการถูก discredit ด้วยนะครับเพราะตำแหน่งสุภะเนี่ยมันคือชื่อเสียงเนี่ย มันคือการที่คนนับหน้าถือตานะครับการเป็นที่รู้จักนะครับมันอาจจะเกิดแบบเหตุบางอย่างอะนะครับ ทำให้คุณแบบเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเสียเครดิตอะ แบบระยะสั้นๆปัจจุบันทันด่วนเข้ามาต้องระวังนะครับนะแต่คราวนี้ก็ถ้าในระยะยาวอาจจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวถ้าผ่านในช่วง ในช่วงเมษาไปนะครับเข้าพฤษภาเนี่ย เดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวตอนนั้นดาวพุธจะโคจรดีแล้วแล้วก็ดาวอังคารก็จะยกออกจากดาวเสาร์นะครับก็มาแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะไม่ต้องไม่ต้องไปจิตตกนะครับว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันจะอยู่นานนะไอ้การเสียความเอ่อเสียชื่อเสียงหรือว่าถูกดิสเครดิตอะไรต่างๆนะครับมันอยู่แป๊บเดียวนะครับคราวนี้เรื่องของการเงินของคุณเนี่ย คุณยังหาเงินได้อยู่นะด้วยอิทธิพลของพระราหูที่เป็นปกิณกะโชค แต่ว่าพระราหูก็ค้นทรัพย์เหมือนกันเพราะนั้นสองความหมายนี้นะครับมันถูกทั้งสองความหมาย ยังหาเงินได้อยู่นะครับแล้วโดยเฉพาะช่วงวันที่สิบสี่นะครับวันที่เออไม่ใช่โทษทีช่วงวันที่สอง สองเมษายนนะครับดาวการเงินของคุณเนี่ยจะยกเข้าลาภะยกเข้าโชคลาภแสดงว่าจะมีโอกาสฟุกฟุกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินธุรกิจการค้างานออเดอร์ต่างๆที่แบบคุณไม่คิดว่าจะได้คุณมีโอกาสจะได้นะครับเรื่องการเงินคุณอาจจะได้เอ่อได้เช็คหรือว่าได้เงินมีข่าวดีเรื่องเงินอ่ะมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดนะทั้งได้เลยแล้วก็มีข่าวดีว่าได้นะครับการได้รับรู้การได้รับรู้ข่าวว่าเออจะได้เงินอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับการเงินไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะว่าเอาจริงอ่ะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ เนื่องจากดาวพุธเนี่ยโคจรยกมานะจากเรือนกัมมะก็คือเรือนการงานแต่ผมมองว่ามันจะลื่นไหลขึ้นนะครับลื่นไหลขึ้นแน่นอนเพราะว่าเจ้าเรือนที่เขาไปอยู่เนี่ยมันไม่ใช่คู่ศัตรูแล้วจะเป็นดาวพฤหัสแทนนะครับถือว่าไหลลื่นขึ้นนะเรื่องของความรักระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์การกระทบกระทั่งกันนิดนึงพูดจาบางทีแบบหงุดหงิดกันคุยกันไม่ได้กี่คำก็แบบวีดวาดใส่กันแล้วนะครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ สุขภาพของชาวราศีพฤษภนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องฝากระวังอีกเหมือนกันนะครับว่าดาวสุขภาพเนี่ย โคจรไปเป็นนิดน่ะคือต่ำต้อยด้อยค่าคุณอาจจะทำงานมากอ่ะจน เสียสุขภาพได้นะอ่าตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าอ่าทำอะไรที่มีความเสี่ยงเยอะๆอย่างเงี้ยงานที่มีความเสี่ยงเยอะๆคุณต้องระมัดระวังภัยจากพวกอุบัติเหตุหรือของมีคมด้วยนะครับอ่าเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่กับอังคารกับเสาร์นะตรงนี้ต้องฝากระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรมันมาแค่ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวเดือนพฤษภาเนี่ยเดี๋ยวก็ดีขึ้นต่อมาในเรื่องของโชคลาภนะวันที่หนึ่งเมษายนนะครับดาวโชคลาภของชาวราศีพฤษภเนี่ยนั่นคือดาวพฤหัสบดีครับอย่างที่บอก เมื่อตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมปีหกสองปีที่แล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรมาเป็นมรณะก็แสดงว่าโชคลาภเป็นมรณะไปหมดแต่พอสิบเจ็ดมีนาคมนะครับที่ผ่านมาดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าสู่ตำแหน่งสุภะนะครับก็แสดงว่ามีโอกาสได้รับโชคลาภขึ้นมา นะฮะตรงนี้มีโอกาสนะครับแต่เสียอย่างหนึ่งนะครับอังคารกับเสาร์เขาดันมาอยู่ร่วมเรือนกันแล้วก็อยู่ร่วมกับเรือนพฤหัสอยู่อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสด้วยซึ่งเป็นดาวโชคลาภนะครับมันก็เลยกลายว่าโอ้โหแทนที่จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับมันก็ถูกบั่นทอนไปอีกนะครับหรือมีอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณมีเรื่องราวที่ที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะครับเช่นการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุเรื่องของยานพาหนะอะไรแบบนี้คุณอาจจะเอาตัวเลขเหล่านั้นนะมาลุ้นมาเสี่ยงดูได้นะครับก็ด้วยความเคารพนะครับหมอแมนไม่ได้อยากจะให้เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีขึ้นนะครับแต่ก็ถือว่าชี้ช่องให้ถ้ามันมีเกิดขึ้นนะครับคุณอาจจะได้โชคจากตรงนั้นนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับแต่ละดวงชะตาไม่เหมือนกัน วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง ดาวโชคลาภ นะครับ ก็มาอยู่สุภะแล้วนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งตรงอ่ะ วันพุธนะครับ วันพุธปรากฏว่ามีดาวจันทร์เนี่ยนะครับเป็นมนตรีโคจรเข้าตำแหน่งกระดุมพระนะ แล้วก็ดาวการเงินคือดาวพุธเนี่ย ตกเป็นบริวารอยู่ในเรือนลาภะ การเงินเป็นลาภะเงินเป็นลาภนะครับแล้วก็ดาวโชคลาภเนี่ยเข้าสู่สุภะเออมีลุ้นมีลุ้นนะครับแต่ลุ้นแบบเบาๆอ่อนๆเลยไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องลุ้นแบบไม่ต้องไปใส่อะไรมากนะลุ้นแบบเบาๆอ่อนๆเลยเพราะว่า อิทธิพลนะครับดาวเนี่ยคุณภาพดาวเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบอกตามตรงคุณภาพดาวไม่ค่อยมีดีเท่าไหร่ก็ถือว่าอะพอมีลุ้นนะวันที่หนึ่งพอมีลุ้นนิดนิดหน่อยหน่อยเบาๆนะครับพอวันที่สิบหกตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับตอนนั้นเนี่ย ดาว ดาวโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับ ก็อยู่ตรงนี้อยู่เหมือนกันดาวอังคารก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่กันเหมือนเดิมนะครับอ่าคราวนี้ ดาวจันทร์เนี่ยนะครับดาวจันทร์เนี่ยก็โคจรนะ ไปอยู่กับดาวโชคลาภในวันที่สิบหก นะครับ ในขณะที่ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินก็ยังอยู่ในเรือนลาภะอยู่นะครับดูแล้วเกณฑ์มันคล้ายๆกันพอๆกันเลยนะครับพอๆกันเลยไม่ได้เด่นไปกว่ากันหรือไม่ได้แย่ไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบหกเมษายนชาวลัคนาราศีพฤษภเองก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้แบบเบาๆนะแบบเบาๆบางๆอ่าเบาๆบางๆแต่ก็ สำหรับบางคนอาจจะได้เยอะก็ได้นะครับเพราะว่า ดาวพุธกับดาวศุกร์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเพราะว่าพุธศุกร์เนี่ยเขาโยกกันนะครับเป็นลาภะเป็นคู่ธาตุและดาวศุกร์ก็หมายถึงเงินหมายถึงโภคทรัพย์ด้วยนะครับก็ถือว่า เอาคำพยากรณ์ของหมอแม่นเอาเป็นไกด์ไลน์กันแล้วกันนะครับส่วนคุณจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ดวงส่วนตัวของคุณนะครับก็ขอให้โชคดีให้มีโชคให้เฮงๆก็แล้วกันนะครับเอาละครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับดวงชะตาราศีพฤษภหรือว่าลัคนาราศีพฤษภในรอบเดือนเมษายนหกสามนี้นะครับหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ